สวัสดีค่ะ ชื่อกวางค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ น้ำหนักตั้งต้นค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ปัจจุบันผ่าตัดครบ หก เดือน ตอนนี้น้ำหนักเหลือที่ แปดสิบแปด กิโลค่ะ ลงไป สามสิบสอง กิโลค่ะ สุขภาพร่างกายแย่ค่ะ เดินเหนื่อย ปวดเข่า นอนกลน แล้วก็เพื่อนๆก็ทักค่ะ แบบอ้วน ไม่สวย ก่อนมาผ่าตัดกับคุณหมอนะคะ ก็จะมีการตรวจสุขภาพค่ะ ตรวจทุกอย่างเลยค่ะ เตรียมความพร้อมของร่างกายในการผ่าตัด ทุกอย่างโอเคค่ะ พร้อมผ่าได้เลยค่ะ สบายๆค่ะ ไม่รู้สึกกลัว คุณหมอใจดีค่ะ แนะนำดี มาเจอกับคุณหมอโอ๊คค่ะ แล้วคุณหมอน่ารักด้วยค่ะ จริงค่ะ ผ่าตัดเสร็จแล้วเดินได้เลยค่ะ เดินได้ปกติเลยค่ะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ นอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล ห้า วันค่ะ แล้วก็กลับบ้าน การเปลี่ยนแปลงหลังผ่าตัดค่ะ มีสุขภาพที่ดีขึ้น นอนกรนน้อยลง ทำอะไรก็คล่องตัวค่ะ ไปไหนมาไหนคนก็ทัก ว่าทำอะไรมาผอมแล้วก็สวยขึ้นด้วยค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ลดน้ำหนักมาหลายวิธีแล้วแต่ไม่ได้ผล การผ่าตัดกระเพาะเป็นวิธีที่ได้ผลและปลอดภัยมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจสุขภาพดีขึ้นจริงๆค่ะ อยากให้ลองเป็นทางเลือกนะคะ คุณหมอและพยาบาลดูแลดีมากเลยค่ะ มากกว่าความมั่นใจคือการมีสุขภาพที่ดีนะคะ